ถ้าลูกของคุณอาจจะหายนอกพื้นที่ปรับโทษหรือ OB เพื่อเป็นการประหยัดเวลา คุณอาจเล่นอีกลูกหนึ่งสำรองไปก่อน ตามการปรับโทษสโตรกและระยะ แต่ถ้าคุณรู้ว่ามีความเป็นไปได้ว่าลูกเข้าไปหายในพื้นที่ปรับโทษหรือ OB ไม่อนุญาตให้เล่น provisional ball ก่อนเล่น provisional ball คุณต้องแจ้งการเล่นนั้น ต้องใช้คำว่า provisional ball หรือแสดงอย่างชัดเจนว่ากำลังเล่น provisional ball ต้องเล่นเช่นเดียวกับการผ่อนปรนสโตรกและระยะ โดยดรอปลูกภายในหนึ่งช่วงไม้กอล์ฟตรงจุดที่เล่นลูกเดิมและไม่ใกล้หลุมเข้าไป คุณอาจเล่น provisional ball ต่อไป โดยที่ยังไม่เสียสถานะของ provisional ball เท่าที่เล่นจากจุดที่มีระยะเท่ากับหรือยังไกลหลุมกว่าแหล่งที่ประมาณว่าลูกเดิมอยู่ หาคำตอบว่าเมื่อใด provisional ball กลายเป็นลูกอยู่ในการเล่นหรือต้องยกเลิก